ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ มันก็เช้ามาแล้วเป็นเช้าที่อากาศหนาวมากนะตอนนี้ก็มีกำลังจะเตรียมตัวไปอัมพวาค่ะ อาจจะมึนๆเออๆนิดนึงนะเพราะว่ายังง่วงอยู่เลยอะแต่ว่าอาบน้ำแล้วแต่เพียงแค่ยังไม่ได้ทำอะไรกับผิวหน้าเลยตอนนี้เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วจะบอกว่าทริปนี้ก็ค่อนข้างเป็น Family Trip มากๆเพราะว่าหมี่จะไปบ้านคุณลุงนะคะบ้านคุณลุงหมี่ก็คืออยู่ที่อัมพวานั่นเองอันนี้คือแบบว่าเป็นทริปที่ค่อนข้างจะแบบอนามัยด้วยเพราะว่ามีคุณปู่คุณย่าไปด้วยเราก็จะต้องแบบเข้มงวดกว่าทุกครั้งที่ไปเที่ยวเพราะว่าคุณปู่คุณย่าแบบเขาแก่แล้วเราก็ต้องระวังนะคะแต่มีความน่าเศร้าในทริปนี้ก็คือคุณพีทนะคะคุณพีทเขาไม่ได้ไปกับเราด้วยค่ะเพราะว่าเขาติดภารกิจซ้อมบาสนะคะอุ๊ยพูดละ คิดถึงแต่ว่านางยังไม่ตื่นแน่เลยเดี๋ยวเราโทรไปปลุกกันดีกว่า9 โมงนะคะ ฮัลโหล ตื่นแล้วเหรอ
ว่าไง
คิดถึงไงเขาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว
กี่โมงอ่ะ
9 โมง
วันนี้ 9 โมงเหรอ
นะ เออนี่9 โมงแล้ว โอเคเดี๋ยวเขาไปเตรียมตัวก่อนนะ
อืม
โอเครักนะ
อืม
จุ๊บจุ๊บ เหมือนแกล้งเลยอะคือนางยังไม่ตื่นเมื่อคืนน่าจะนอนดึกมากเพราะว่ารู้สึกว่าแบบจะติดมังงะอ่านมังงะวันพีซ ก็เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนนะคะเดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูเดี๋ยวก่อนออกเดินทางกันเนี่ยเราก็ต้องมีภารกิจแบบว่า จับเจ้าเหมียวเข้ามาในบ้านก่อนตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่าซันบาสของเขานะคะ ทำอะไร ทำอะไรนะ โอ้หาว ไปเข้าบ้านเข้าบ้านได้แล้ว
อุตา เดี๋ยวเติมปาก
คาวบอยเจอคาวบอยทริปนี้พ่อขับ
แฟนคลับ
<laughs> ขับมาแล้ว
พ่อครับพ่อครับ
ตอนนี้ก็คือกำลังวุ่นวายมากเลยนะเพราะว่าทุกคนจะออกเดินทางพร้อมกันนะคะนี่ขนของเสร็จเรียบร้อยแล้ว การเดินทางในทริปนี้ก็จะมีหมี่คุณพ่อคุณปู่คุณย่าแล้วก็ป้านะคะป้าหนูนั่นเองป้าหนู จ๋าลูก อันนี้ก็คือป้าหนูจริงๆนะเนี่ยถึงแม้จะดูเด็กมาก <laughs> คุณปู่ ไปไหนกัน
ไปปิกนิก
ไปปิกนิก <laughs> ตอนนี้ก็เตรียมออกเดินทางกันแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะมีป้าหนูหมีแล้วก็คุณย่า คุณย่าทักทายหน่อย
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ข้างหน้าเป็นคุณปู่คุณปู่นั่งแล้วเดี๋ยวพ่อขับ
บอกพ่อบอกไปได้
<laughs> แต่พ่อยังไม่ขึ้นรถเลยนะ
บอกพ่อบอกไปได้แล้ว
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางยังคะป้าหนู
เออยัง
<laughs>
เกือบละ
เกือบแล้วป้าหนูชมแบบให้ดูหน่อย
อันนี้ยังไม่พ้นกรุงเทพเลยค่ะ
อีกกี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมง 55ค่ะ
แป๊บเดียว
ใช้เวลาเดินทางมานานมาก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 
แป๊บเดียว
ป้าหนูเริ่มนิ่ง
อันนี้หิวข้าว
หิวข้าวมาก
แป๊บเดียว
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าลุงน้ำที่นั่นก็จะมีลุงน้ำแล้วก็ป้าปุ๊กว่าแบบว่าลุงน้ำกับป้าปุ๊กเตรียมอาหารแบบ
แล้วมีโอเลี้ยงกับชาเย็นด้วย
สุดพิเศษอะไรให้เราบ้างโอ้ยสวนมะพร้าวสวยมาก นี่เราก็มาถึงบ้านคุณลุงกันแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลุงน้ำกันแล้วนี่คือลุงน้ำ ลุงน้ำเป็นพี่ชายของคุณพ่อนะคะ
หิวข้าวมากป้าหนูว่าไม่เช้าไม่กินอะไรแบบกะมากินที่นี่
ว้าว กำลังวุ่นวาย <laughs> โอ้ยอันนี้สวยจัง
ไม่
โอ้โหพ่อผมไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยอันนี้สวยจังเลยคอนเทนเนอร์ ไปหาป้าปุ๊ก
บ้านสวน อ้าว พาไปหาเจ้า
นี่พาไปดูอาหารก่อนที่ป้าปุ๊กจัดเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานอาหารสุดอร่อยก่อนนะคะแค่เห็นก็ไม่ไหวแล้ว นี่แบบว่า มีคลองอยู่หลังบ้านเลย แล้วพ่อตกลงไปอะ ตุ๊บ จะบอกว่าที่บ้านของคุณลุงหมีเขาก็แบบว่าอากาศดีมากเลยแล้วก็แบบว่าเหมือนได้รีแลกซ์จิตใจจากเมืองอันวาวุ่นใช่ป่ะพ่อ
Yes
<laughs>
<laughs> ป่ะเดี๋ยวเราพาไปดู
คิดถึงพีทแล้วเนี่ย
ฮะ
<laughs> น่ารักไหมพีทน่ารักไหม
ฮะ
พีทน่ารัก
เฉยเฉยเฉย
<laughs> นี่พ่อพามาดูคลอง
นี่มีแยกเข้าไปอีก นี่คือคลองจริงๆเลยดูมีปลานะ
บรรยากาศดีมากตอนเย็นๆน่าจะแบบว่าสุดยอด
ชิลเราต้องก่อกองไฟ
โอ้โห ต่อไปเลยคนเดียว
<laughs> ใช่ไหมทุ่งแน่ๆ
ตอนนี้ก็พามาดูเรือนปลูกต้นไม้ของลุงน้ำนะคะ
เว้
เดี๋ยวเข้ามาเลย
ย ไหนลุงน้ำมีต้นไหนอยาก
พริกด่าง
แนะนำบ้าง
โชว์
สนใจที่ขายได้เลยอ่ะ
อันนี้เสน่ห์จันทร์บุษราคำ
<laughs> ต้นนี้คือแพงที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่
ประมาณเท่าไหร่อะลุงน้ำ
ประมาณถ้าขายตอนนี้ก็ต้อง200,000
ว้าว
อุตตะ
ขอถ่ายคลิปกับต้นไม้แพงๆหน่อย
อุตตะ
200,000
เดี๋ยวก่อนอันนี้ก็เป็นราคาตามความชอบนะครับ แต่เขาก็สวยจริงๆ
ต้นนี้สวยอะ
อันนี้
หูฉลุ
น่าอันนี้มันเหมือนป่วยเลยอะ
พลูฉลุ
<laughs> แต่มันเป็นสี
ซีดอันนี้ซีดบอน
บอนหูช้างขาว
หูช้างขาว
ช้างด่างขาว
นี่ก็สวยโอ้โหมีด่างหลายหลายด่างเหลือเกิน
สวยจัง อากาศเย็นจัง
นี่อ่ะ นี่สิครับ
กล้วยแดงอินโด
แดงอินโดที่เขาฮิตๆกัน นี่ก็มี
ระวังถอยหลังเหยียบ
ถอยหลังเหยียบนี่ น่าจะเหยียบไปหลายหมื่นถ้าเหยียบทีหนึ่ง โอ้โห
นี่
อันนี้แมงอะไรกัด
ใบใหญ่มาก
<laughs> มีรอดสิ โอเคครับ
เดินเล่น หนาวไหมอากาศเย็นๆ
หนาวค่ะ หนาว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 เย็นเย็นเย็นไม่ถึงกับหนาว
<laughs> แต่คุณย่าต้องติดเสื้อคลุมไว้ นี่ก็คือมีบ่อปลาด้วยหุ้ยนี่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  ปลาคาร์ฟก็มีนะจ๊ะ เอ๊ะ ให้อาหารปลา อุ้ย บุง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 
นี่ถวาย
ถวายเผือก
นี่ลูกอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกงอนคุณพีทมากเลยนะ คือเขาหายไปแบบไม่บอกอะไรเราเลยนะ นางเพิ่งจะตอบมานะคะดู มีความแบบรับทราบคาบนะ จะโดน บรรยากาศที่บ้านคุณลุงหมีก็คือแบบ สบายมากเลยอะเพราะด้วยความที่อัมพวาค่อนข้างจะเป็นป่าเป็นสวนนะเนาะ แล้วก็แบบ feel ธรรมชาติ ถ้าแฟนอยู่ด้วยคงจะแบบ fulfill หัวใจเป็นคนคลั่งรักอะ รูปต้องขึ้นแล้วนะจังหวะเนี้ย พี่ชายมานะคะ นี่ก็คือคุณพี่ของฉันเองนะคะ มาจากไหนพี่ปาด
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา รถติดไหม
ติดตรงพระรามสอง
เนี่ย เมื่อเช้ามาก็คือแบบ3 ชั่วโมงอะ โอ้โห พี่ปาดซื้อเค้กมา คือแบบว่า อุ้ยมันกลิ่นหอมมากเลยค่ะป้าปุ๊ เสร็จแล้ว แบบนี้ อยากให้กล้องมีกลิ่นมากเลย มันหอมมาก <laughs> นี่คืออาหารมื้อเย็นของเรา โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ พ่อไปกินข้าวกัน ได้เวลาพักผ่อนแล้ว
โอเค เรากำลังเลือกหนังที่แบบ
เลือกนานมาก
ตื่นเต้นระทึกใจทุกอาจจะ ต้อง
ได้เวลาโทรหาพี่ ฮัลโหล ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
รอพ่อเลือกหนังไว้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว
เนี่ยจะเรื่องที่
พ่อมีอะไรจะถาม
ลูกโดนงูกัด หนังที่ ลูกผู้หญิงโดนงูกัดอะ เรื่องอะไรเนี่ย
มัน
อ่า ก่อนตะวันตกดิน
คือพ่อนั่งเลือกหนังมานานมากแล้วนะแล้วไม่รู้จะดูอะไร
อ่า บอกว่าก่อนตะวัน เออเออใช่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  เฮ้ยโอ้โห มีประโยชน์มากเลย เอามี search รู้ได้ไงเนี่ย
ไป search Google แล้วมันขึ้นมาอยู่เรื่องเดียวครับ
เออ snake
อะไรนะ
ใช่แล้วมันเรื่องเกี่ยวกับงูนี่ว่ะ
เปลี่ยนภาษายังไงอ๋อ
Yo thank you bro
นี่คือเพิ่งตื่นเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแหละ
หน้ากากสองชั้น
ตอนนี้ก็ แต่งตัวมาแล้ว แต่ว่าให้ทายว่าอาบน้ำหรือเปล่า <laughs> ไม่นั่นเองนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนกำลังจะ ไปตลาดสดไปซื้อปลาทู เพราะว่าเหมือนแบบมันเป็นอาหารขึ้นชื่อ เดี๋ยวก็ <laughs> คิดอยู่ว่าไปแหละเพราะไม่มีอะไรทำ
เส้น
ไปไหนคุณย่า
สายใต้เก่าเมื่อก่อนใช้เส้นเนี้ย
ไปตลาดอัมพวา
ไปซื้ออะไร
ซื้อของกินที่ถูกใจอ่ะ
ก่อนจะมีพระรามสองอ่ะ
ไปเลย ไปซื้อปลาทู
ซื้อปลาทูด้วย
นี่ก่อนลงก็ต้องใส่หน้ากากให้ปู่ให้ย่า เพราะว่าคนเยอะมาก ถึงตลาดแล้วนะคะทุกคน
ป้า
เดี๋ยว เราก็จะมาหาของไปฝากพีทกันด้วยนะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรไปฝาก นี่ก็คือปลาทูแม่กลองที่แบบว่าอร่อยมากๆนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะให้คุณย่าซื้อกลับไปทำให้กิน มันจะต้องอร่อยมากแน่ๆ ขอตัวไปเดินเล่นก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจออะไรแบบเด็ดๆก็จะถ่ายมาให้ดูอีก ตอนนี้มาซื้ออะไรไปฝากพีทดิ
เดี๋ยวหาก่อน
<laughs>
น้ำตาลดีไหมหวาน
เดี๋ยวก็แก้มยุ้ยไป
อะไรดี
อะไรนะ
ได้แล้ว <laughs> ย่าบอกว่าให้พีทกินกล้วยเบรกแตก
200
คุณย่าซื้อนะ มากับครอบครัวอันนี้ก็คือข้อดีนะคะ
ลูก
เดินตลาดเสร็จแล้วเกือบสลบ
อ่า
พี่บันมาแล้ว นี่ก็คือพี่ชายอีกคนหนึ่งของมีนะคะ
ตีทอด
เอ้ยน่ารักจังเลย
นี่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  นี่นี่นี่
ใช่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเหมือนเขี้ยวน่ารักตุ๊กตาหมี โอเค ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว
ล้างมือก่อน
หลังจากที่กินข้าวอิ่มเราก็ต้องไปหาคาเฟ่แบบชิลๆสไตล์ชาวอัมพวานิดนึง เราจะไปหาคาเฟ่แบบชิลๆริมคลองกัน นี่นะ feel ธรรมชาติมาก ต้องใส่แมสตลอดนะ เพราะว่าคนหนาแน่นนิดนึง
ที่บ้านดู
นี่คือนมเมลอนนะคะ แล้วก็หยกมณีเหรอ สวยจัง และนี่โกโก้ของหมี่นะคะ นี่ เรามากินเมลอนมีฟาร์มแอนด์เดสเซิร์ตนะคะ ตอนนี้ก็เหลือปุกปุยเนาะเรารอปุกปุยกันอยู่ให้ดูซิว่าเป็นยังไง
มีช่างภาพประจำตัวแล้ว
เดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันกลับกรุงเทพแล้วนะคะทุกคน
เอาประกวดกันอ่ะท่อนถ่ายสิใครถ่ายสวยกว่ากันอ้าว
นี่ก็เป็น Family Time มากเลยนะ
ตอนเผลอๆบ้าง
คุณย่ากำลังถ่ายแบบอยู่
อ่าฮะ
มีช่างภาพรุมล้อม
ถ่ายแบบ
ช่างภาพถ่ายช่างภาพ
เอาสิเอาดิดิดิด้วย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 
<laughs> Happy Time มากเลย ตอนนี้เราก็มาหาพีทกันแล้วนะคะทุกคนนี่อยู่กรุงเทพแล้วนะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาของฝากมาให้พีทดูสิว่าจะมี reaction ยังไง พีทลงมานี่หน่อย
ขึ้นมาเก็บของกัน
ลงมานี่แป๊บเดียว
มาข้างบนมาข้างบน
ดูสิว่านางจะว่ายังไง แบมือมา เอามือมา ส่งมือมา ห้ามดู ห้ามแอบดู ห้ามแอบดู ให้ทายว่าคืออะไร ให้ทายว่าคืออะไร
คุกกี้
เกือบถูกแล้ว ถ้าทายไม่ถูกไม่ได้บินกินข้าวอ่ะ
ขาไก่ไง
ขาไก่เหรออ่ะลืมตาได้
บานาน่าฮัท
คุณย่าเลือกให้
กล้วยเบรกแตก
ใช่ ของอัมพวาแล้ว เฮ้ย แตกหมดแล้วมั้ง แกะเลย รสอะไรอ่ะ ขอชิมหน่อย
รสหวาน
อร่อยอ่ะ ถูกใจปะ
ยอด
Mission complete คุณย่าเก่งมาก ฝากอะไรถึงคุณย่า
ขอบคุณมากครับอร่อยมากครับ
คุณย่าไม่ได้ทำ <laughs> เหมือนว่าแบบ โอเค ใครชอบคลิปแบบพาไปเที่ยวแบบงงๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะถ่ายมาให้ดูกันอีกเนาะ เฮ้
เยี่ยม